สวัสดีทุกคนนะจ้าวันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่ได้เข้าสวนกันเนาะ มาดูกันจ้าว่า สวนอ้อยจะเป็นยังไง เข้าได้ไหม ทางไปสวนก็หิมะยังไม่ละลายเลยจ้ะก็จะเป็นอยู่ ไม่ค่อยมีผู้คนเนาะ ก็เลย
Jotain lintuja tuolla.
รถมา น้อยจ้ะ มีคนส่งนกก่อนเข้าสวนจ้ะ
Joo, kaksi joutsenta ja hanhia.
มีหงส์มีห่านจ้ะ
Niitä riittää joka paikkaan.
ใกล้ถึงสวนแล้วจ้า
Joo, ei sinne taida päästä.
แต่เข้าสวนได้ไหมเนาะ
Ainakaan autolla.
มีคนเข้าสวนไหมเนาะ
Tiedä.
เพราะว่าหลังบ้านเขา ตายแล้วจ้ะ ถึงแล้วจ้า เฮ้ยเขาได้อยู่ ไม่มีรอยรถเลยค่ะ
No sinne voi päästä.
ไม่มีรอยรถเลยจ้ะ รถเขาไม่มีสักคันเลย แต่ก็เข้าได้อยู่จ้ะ ละลายแล้ว อันนี้คือสวนอ้อยนะจ้า
Joo, tänne jo pääsee.
ฟื้นละลาย
Jaha.
ตุ๊กตาเฝ้าสวนก็ยังอยู่จ้ะ ยกโป้ง เป็นไงเด้อไงนาย ไอ้นายน้อยอยู่คนเดียวเหงาไหม ยกโป้ง เสียงนก ป๊อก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  จักรต้นไหน พื้นที่แกก็กว้างจ้ะประมาณ5 ไร่เนาะ ใบไม้ก็ยังไม่ได้มาเลยจ้ะรอไปก่อน ออกคิดว่าก็นี่จะไม่หนาวจ้ะ เย็นมากเลย หิมะยังไม่ละลาย เสียงนกอะไรร้อง เอ็นเตียดะ แกถามว่านกร้องอยู่ตรงไหน
Erikoinen ääni.
โย กำลังหาฟืนจ้ะ เพื่อที่จะเอามาเจาะ กะหิมะ โอ้หาขวน ผ่าฟืนให้มันน้อยลงจ้ะ อ๋อลืมเอา ไม่ได้ใส่รองเท้า หิมะมา ใส่ผ้าใบมาเสย <laughs>
Nuotio on pohja.
มาดูฝรั่ง เจาะ ฟืนกันจ้ะ เอาแค่กระดาษหนังสือพิมพ์ แล้วก็ ใส่ แค่เนี้ยบ้านเขาเป็นไม้เนื้ออ่อนจ้ะ ไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งเนาะ ประกอบกว่าจะได้ ไม่ขีดบ้านเขาก็เหมือนไม่ขีดบ้านเองนี่แหละ ไข่กันเลยจ้ะ ไฟแช็กเขาก็มีขาย ไม้ขีดเขาก็มีขายจ้ะ เอาไฟแช็กมาแล้ว อ๋อคิดว่าจะอุ่นหนาวขึ้นจ้ะ ลุกแล้ว ไหวไหมไหวผ่านก็ บ้านเองนี่จอกเอาเกณฑ์ หรือยังไม่ลุก หนาว ผิงไฟ
Joo, kyllä se siitä taas rupeaa lämmittämään.
ใส่เกือกมาพิษ คอนเวิร์ต เย็นเลยจ้ะ รองเท้าคอนเวิร์ตเขาเอาไว้ใส่หนาร้อนเนาะ เอามาใส่หนาที่ หิมะยังไม่ละลาย แป๊บเดียวอะไฟติดละ เดี๋ยวเก็บ
Se oli varmaan se musta lintu, mikä piti tuommoista kevät soitin ääntä se polukärki.
ไม้ยาวฮักจ้ะก็เลยเอา ไม้ใหม่มา ย่าง ไฟลุกดีดีเลยจ้ะ ร้อนมาก เข้าใกล้ร้อนจริงๆ ก่อนเรามีไม้ ลืมเอาไม้มา ใส่กรอก ไม้มันยืดหยุ่นได้เลยจ้ะ ร้อนมาก สุกยัง Makkara ภาษาฟินแลนด์ เรียกว่าไส้กรอก หรือว่าฮอทดอกบ้านเองนั่นเอง แล้วก็ตามด้วย sinappi ก็หมายถึงซอส หมายถึงไอ้ซอสที่กินบ้านเขาจ้ะ อ้อจะชอบมากๆเลยจ้ะ ซอสอันนี้ แล้วก็จะกินกันเลย อร่อยจ้ะ นั่งเผาไฟ เอ้ย นั่งผิงไฟก็ไม่ได้อุ่นหรอกจ้ะ หนาว อ้อใส่รองเท้าคนบดมา หนาวโพดเด้อจ้ะ กลับบ้านก่อนจ้ะ หนาวจริงๆ คลิปนี้ก็ขอลากันเลยเด้อจ้ะ บ๊ายบาย